เริ่มต้นลงทุนไม่ต้องรอให้พร้อม เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ กองทุน หมายถึงการรวมเงินจากคนหลาย ๆ คนไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น หุ้น ตราสารหนี้ โดยมีผู้เชี่ยวชาญบริหารให้ ทั้ง RMF SSF หุ้น ตราสารหนี้ จะเลือกยังไงให้ไม่พลาด โดยเฉพาะถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลย ผมเองก็เคยงงแบบนั้นครับ ไม่ได้จบการเงิน ไม่ได้มีเงินเยอะ ผมแค่เริ่มจากเดือนละ 1,000 บาท แล้วค่อยๆศึกษาแบบเข้าใจง่าย เช่น ลงทุนเหมือนปลูกต้นกล้วยหลังบ้าน ไม่ต้องดูแลทุกวัน แต่พอถึงเวลาก็เก็บกินได้ยาวๆ ลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าเราใส่เงินเดือนละ 1,000 บาท ปี 12,000 บาท 10 ปีเท่ากับ 120,000 บาท ถ้าได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 8%ต่อปี เงินจะโตเป็นเกือบ 200,000 บาทเลยทีเดียว แต่ถ้าเอาไปฝากออมทรัพย์ ดอกเบี้ย 0.5% 10 ปีผ่านไปได้แค่ 123,000 บาท เพราะงั้นอย่ารอให้พร้อมถึงจะเริ่ม เริ่มแม้ยังไม่พร้อม แล้วให้เวลาช่วยสร้างความมั่นคงครับ คำถามทบทวน การลงทุนในกองทุนต่างจากการฝากออมทรัพย์อย่างไร และทำไมเราถึงไม่ควรรอให้พร้อมถึงจะเริ่มลงทุน ขั้นตอนที่ 1 ตั้งเป้าหมายการลงทุน ก่อนจะเลือกกองทุน อย่าเพิ่งดูผลตอบแทนครับ ให้เริ่มจากเป้าหมายของคุณก่อน ผมเริ่มลงทุนตอนยังไม่มีบ้าน ไม่มีเงินเก็บ แต่ผมตั้งเป้าไว้ 3 อย่าง เกษียณแบบไม่พึ่งลูก ส่งลูกเรียนดีๆ แล้วก็มีบ้านเล็กๆ ของตัวเอง ลองนึกภาพนะครับ เป้าหมายก็เหมือนเส้นชัย ถ้าเราไม่รู้ว่าอยากไปไหน เราจะเลือกทางถูกได้ยังไง สมมติคุณอยากเกษียณในอีก 20 ปี แล้วต้องการใช้เดือนละ 20,000 บาท แปลว่าต้องมีเงินอย่างน้อย 5 ล้านบาทตอนอายุ 60 ถ้าเริ่มวันนี้ลงทุนเดือนละ 3,000 บาท เลือกกองทุนที่ผลตอบแทนเฉลี่ย 8%ต่อปี เงินของคุณจะโตเป็นเกือบ 2 ล้านบาทได้ทันเวลา แต่ถ้าเอาไปฝากออมทรัพย์ ดอกเบี้ย 0.5% 10 ปีผ่านไปได้แค่ 123,000 บาท เพราะงั้น อย่ารอให้พร้อมถึงจะเริ่มลงทุน เริ่มแม้ยังไม่พร้อม แล้วให้เวลาช่วยสร้างความมั่นคงครับ คำถามทบทวน การลงทุนในกองทุนต่างจากการฝากออมทรัพย์อย่างไร และทำไมเราถึงไม่ควรรอให้พร้อมถึงจะเริ่มลงทุน ขั้นตอนที่ 2 รู้จักระดับความเสี่ยงของตัวเอง เมื่อเรารู้เป้าหมายแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือ รู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน ผมเคยคิดว่าการลงทุนคือการเสี่ยงโชค จนวันหนึ่งมีคนอธิบายว่า ความเสี่ยงก็เหมือนทางเดินขึ้นเขา บางคนเดินช้าแต่ปลอดภัย บางคนวิ่งเร็วแต่อาจล้ม ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้น้อย ก็อาจจะต้องเลือกกองทุนตราสารหนี้ ซึ่งมีความเสี่ยงต่ำและผลตอบแทนที่ค่อนข้างคงที่ ถ้ารับได้ปานกลาง อาจเหมาะกับกองทุนผสม ซึ่งลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภท เช่น ทั้งหุ้นและตราสารหนี้ เพื่อกระจายความเสี่ยง แต่ถ้าคุณรับความเสี่ยงสูง หมายถึงยอมรับความผันผวนของราคาที่อาจเกิดขึ้นได้มาก เพื่อโอกาสในการได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น กองทุนหุ้นหรือกองทุนเต็มเฉพาะอาจใช้สำหรับคุณ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ แค่คุณต้องเลือกแบบที่นอนหลับสบาย ไม่ต้องกังวล เพราะเป้าหมายการเงินที่มั่นคง เริ่มจากใจที่มั่นคงครับ คำถามทบทวน การรับความเสี่ยงน้อยและรับความเสี่ยงสูง แตกต่างกันอย่างไร และส่งผลต่อการเลือกกองทุนอย่างไร ขั้นตอนที่ 3 เลือกกองทุนที่ตรงกับคุณ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ หลังจากที่เรารู้เป้าหมายและระดับความเสี่ยงของตัวเอง ก็ถึงเวลาที่จะเลือกกองทุนที่ตรงกับคุณ ผมจำได้เลยว่าตอนเริ่มต้น ผมเหมือนเดินเข้าร้านหนังสือ แล้วก็มีแต่ปกสวยๆเต็มไปหมดเลยครับ แต่ไม่รู้จะหยิบเล่มไหน การเลือกกองทุนก็คล้ายๆกัน ถ้าเป้าหมายคุณคือ เกษียณ หรืออยากลดหย่อนภาษี กองทุน RMF หรือไทย ESG ก็ช่วยได้ ถ้าคุณอยากโตเร็ว กล้าเสี่ยง กองทุนหุ้นก็เหมาะกับเป้าหมายระยะยาว แต่ถ้าคุณอยากสมดุลไม่เสี่ยงเกินไป กองทุนผสมจะกระจายความเสี่ยงได้ดี ไม่มีสูตรตายตัวครับ แต่ทุกกองทุนที่ตรงกับเป้าหมาย แล้วก็รับความเสี่ยงได้ ก็เป็นกองทุนที่เหมาะกับคุณ เลือกให้ถูกวันนี้ เงินจะเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณได้อย่างมั่นคงครับ คำถามทบทวน คุณจะเลือกกองทุนประเภทไหน หากเป้าหมายคือการเกษียณ และต้องการลดหย่อนภาษี สรุปและก้าวแรกสู่ความมั่นคง สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากฝากไว้สั้นๆว่า การเริ่มลงทุนไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม เพราะบางทีพร้อมมันไม่เคยมาถึง ผมเริ่มตอนเงินเดือนแค่ 18,000 บาท ไม่มีพื้นฐานการเงิน ไม่มีคนสอน แต่ผมเริ่มเพราะผมไม่อยากอยู่ที่เดิมไปอีก 10 ปี วันนี้คุณเห็นแล้วนะครับว่า แค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. ตั้งเป้าหมาย 2. รู้ระดับความเสี่ยง 3. เลือกกองทุนที่เหมาะ คุณก็เริ่มลงทุนได้ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรวย แค่เริ่มจาก 1,000 บาทต่อเดือนก็พอครับ แล้วคุณล่ะ อยากให้เงินทำงานแทนคุณเมื่อไหร่ ถ้าคำตอบคือวันนี้ กดติดตามช่อง Smart Money ไว้เลยนะครับ เพราะที่นี่เราจะเล่าเรื่องเงินให้เข้าใจง่าย และทำตามได้จริงครับ Smart Money รวยด้วยกองทุนกับโค้ชไก่ คุณอยากมีเงินเก็บแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงใช่ไหมครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ผมเองก็เคยสับสน เห็นกองทุนเต็มไปหมด ทั้ง RMF SSF หุ้น ตราสารหนี้ จะเลือกยังไงให้ไม่พลาด โดยเฉพาะถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลย นี่คือเหตุผลที่ผมสร้างเพจ Smart Money รวยด้วยกองทุนกับโค้ชไก่ขึ้นมา ที่นี่เราจะไม่สอนเทรด ไม่ขายฝัน แต่จะเล่าเรื่องการลงทุนเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง เข้าใจง่าย ทำตามได้จริง เริ่มได้แม้มีเงินแค่ 1,000 บาทครับ ทุกโพสต์ทุกคลิปออกแบบมาเพื่อให้คุณ วางแผนอนาคตแบบไม่เครียด เรียนรู้การใช้กองทุนให้เป็น และให้เงินทำงานแทนคุณทีละขั้น ถ้าคุณอยากมีเงินล้านด้วยวิธีที่มั่นคงและเป็นระบบ กดติดตามเพจนี้ไว้เลยนะครับ เพราะเราเชื่อว่าคนธรรมดาก็รวยได้ด้วยกองทุน